คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปที่ชั้น3นั่นเองค่ะขึ้นมาที่ชั้น3ของมิวเซียมสยามนะคะโดยความหลักความเป็นจริงแล้วนะคะมาที่นี่ต้องมาที่ชั้น1 ไปชั้น3แล้วลงมาชั้น2 แต่อันนี้ก็งงไหมงงไหมคะ
อ่า แล้วทำไม ทำไมไม่ไปชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม
2ชั้น 3พี่เอ็มคะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นคะ
ก็ คือจริงๆแล้วด้วยการที่เรานำเสนอประวัติศาสตร์เนี่ยย้อนกลับไปสู่สมัยก่อนประวัติศาสตร์หรือว่ายุคสุวรรณภูมิก่อนครับดังนั้น
ค่ะ
คือเมื่อจบจากชั้นหนึ่งแล้วเนี่ยเราต้องการจะเหมือนกับให้ช่วงเวลาเนี่ยมันยาวขึ้นนะครับก็คือจากชั้นหนึ่งก็ข้ามไปชั้น3เลยแล้วก็
อ่าฮะ
อืม
ค่อยย้อนกลับมาสู่ปัจจุบันชั้น2
อ๋อ
อ๋อเหมือนกับย้อนเวลาไปทำเราก็เลยสร้างบรรยากาศจริงให้มันดูนานขึ้น
อ๋อ
เหมือนกับเราเดินทางย้อนไปไงพี่กู๊ด
ใช่
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
จากปัจจุบันไปอดีตก่อนไปสุวรรณภูมิก่อน
อ่าอ่าฮะ
แล้วค่อยกลับมาถึงสยามและประเทศไทย
อ๋อ
ใช่
อันนี้ get แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราให้พี่เอ็มพาเราไปที่ชั้น3ห้องแรกเลยดีกว่าค่ะไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาที่ชั้น3แล้วค่ะและเราก็มาอยู่หน้าห้องเปิดตำนานสุวรรณภ
โอู้อืมครับ
มิแต่ก่อนอื่นต้องถามอีกอย่างหนึ่งว่าธีมของห้องนี้เป็นยังไงคะพี่เอ็ม
ครับก็ห้องนี้ชื่อห้องเปิดตำนานสุวรรณภูมิครับก็จะเป็นการเกริ่นนำเข้าสู่สมัยก่อนประวัติศาสตร์หรือว่ายุคสุวรรณภูมินะครับยุคเริ่มแรกในการนำเสนอของเราครับก็คือว่าสุวรรณภูมิเนี่ยหมายถึงดินแดนที่เป็นภาคพื้นดินของเอเชีย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ
ค่ะ
ตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดืเลยนะครับ
ม
ค่ะ
ก็จะกล่าวถึงว่าเป็นดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ
ค่ะ
มีทรัพยากรทางธรรมชาติเนี่ยหลาก
อืม
ค่ะ
หลาย
มีสนามบินด้วย
มีสนามบินเอาย่างสนามบินปัจจุบันก่อน
อ๋อยัง อ๋ออ๋อไม่ใช่
อันนี้คือเป็นการเปิดก่อนว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นสุวรรณภูมิมาก่อนอุดมสมบูรณ์นะ
อ่าอ่า อ่า ชื่อมันเหมือนกัน
เหมือนกัน
อืมอ่าแล้วไงครับผมไงต่อครับ
ก็เนี่ยครับเดี๋ยวจะมีรายละเอียดอยู่ด้านในครับผม
ฮะอืม
เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรกันบ้างอุดมสมบูรณ์อย่างไรไปกันเลยค่ะ
ครับ และอันนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นยุคมนุษย์ลำปางนั่นเองนะฮะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ
หน้าตาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับจริงๆก็คือ นี่ครับเป็นสถานที่ที่บ่งบอกถึงประวัติศาสตร์ตั้งแต่
ค่ะ
ยุคแรกๆเลยนะครับ
ใช่
ตั้งแต่ยุคหินเลยครับตั้งแต่
อือฮึ
3-4 พันปีที่แล้วจนมาถึงเนี่ยนะฮะการกำเนิด
โอ้ยเขาบอกว่าเป็นล้านเลย
ใช่อันนี้เมื่อ 500,000ปีก่อนแต่จริงๆมันเริ่มมาจากตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์อ่ะ130
ล้านแสน โอ้โห
ล้านปีจนมาถึงเนี่ยครับมนุษย์ที่เขาเกิดขึ้นมาเนี่ยครับจะมีวิวัฒนาการการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เนี่ยยุคปักกิ่งยุคลำปางยุคโชวานะฮะแล้วก็มาเป็นการกำเนิดสุวรรณภูมินั่นเองนะครับ
อ่าฮะ ปาง อ่าฮะ สุวรรณภูมินี่นะคะแบบนี้นี่เอง
ซึ่งรายละเอียดเนี่ยต้องมาดูข้างในนี้เลยครับ
ใช่ค่ะนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
แต่ก็นี่ฮะอย่างที่บอกว่าฝีมือของการวิวัฒนาการอย่างเครื่องใช้หรือต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับผมใบมีดสมัยก่อน
อ่ะ ใบมีดไม่ใบนะ
มันผมก็ไม่รู้ว่าทำมาเขาบอกทำมาจากหินขัดให้คมนะฮะ
อันนี้มันไม่ใบนะใบต้องบาง
แล้วก็เอาไปเป็นอุปกรณ์ในสำหรับมาหากินนะครับเอาไว้ล่าสัตว์เอาไว้นั่นนะครับทำกับข้าวอะไรเงี้ยฮะนี่ก็จะเป็น
ๆ ล่าสัตว์ นะคะเขาก็มีแบบ เบ็ดตกปลา
ขวานหินกระเทาะ
เบ็ดตกปลาของเขาสิ
ดูสิ
เหมือนเป็นเขี้ยวของสัตว์น้ำขนาดใหญ่
ผมว่าปลาสมัยก่อนต้องใหญ่มาก
ใช
เพราะขนาดเบ็ดเนี่ยยังใหญ่มากเลย
่ ใช่ค่ะ นี่พี่กูดดูนี้สิคะเข็มเย็บผ้าค่ะ
ครับผม นี่คือเข็มเย็บเหรอฮะ โอ้ทำจากเขาสัตว์เหมือนกันนะฮะทำให้รู้ว่าเมื่อ
ใช่
3,000 ปีเนี่ยครับคนเราเนี่ยมีเครื่องนุ่มห่มและก็ใช้หนังสัตว์เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเย็บ
ใช่ นะ ค่ะอันนี้คือส่วนหนึ่งนั่นเองนะคะของห้องสุวรรณภูมิเปิดตำนานสุวรรณภูมิเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
อืม ใช่ ได้ครับไปกันเลยครับ โอ้ตรงนี้ที่เราอยู่นี่คืออะไรครับพี่เอ็มครับ
ก็ตัวนี้จะเป็นแผนที่จำลองดินแดนสุวรรณภูมินะครับอย่างที่บอกไปว่าคือสุวรรณภูมิเนี่ยคือดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมครับมีความหลากหลายทางชีวภาพ
อืมครับ ฮะ
ดังนั้นเนี่ยผู้คนเนี่ยก็เริ่มอพยพเข้ามาอยู่อาศัยในดินแดนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับอืม
ก็ มีการสร้างความสัมพันธ์กันมีปฏิสัมพันธ์กันทั้งทางน้ำแล้วก็ทางบก
ค่ะ
อืม
มีการติดต่อระหว่างชุมชนกับชุมชนหมู่บ้านกับหมู่บ้านครับก็ขยายความเจริญขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
ค่ะ
ครับมีพัฒนาการต่างๆขึ้นมาครับ
ฮะฮะ
อืมนะ
ก็จะสังเกตได้ว่ามีการสร้างบ้านเรือนแล้วก็มีรูปแบบของบ้านเรือนก็คือมีคูน้ำคันดินเนี่ยล้อมรอบ
อ๋อ
ค่ะอืม
อ่าฮะ
มีการทำโลหกรรมอยู่ตรงด้านนู้นนะครับจะมีแหล่งโลหกรรม
ค่ะ
อืม
ซึ่งหลักฐานเนี่ยคุณพบว่าข้าวสายพันธุ์แรกที่มนุษย์นำมากินนะครับเป็นข้าวเหนียวนะครับมีการ
ค่ะ
อ๋อเหรอ
ค้นพบหลักฐานเป็นเมล็ดข้าวเหนียวภูเขาไฟครับเมื่อ
อื
ครับ
ประมาณ
ม
3,000 มาแล้ว
โอ
อันนี้คือสายพันธุ์แรกเลย
้
ใช่ครับ
สายพันธุ์แรก
อืม
มนุษย์กินข้าวเหนียวก่อนข้าวเจ้าครับ
แล้วทำไมเขาถึงมากินข้าวเจ้าที่หลังครับ
อืม
น่าจะเป็นการ เรียกว่าพัฒนาการของสายพันธุ์ข้าวอะ
เพราะเขารู้สึกว่าข้าวเจ้ามันนิ่มกว่าหรือเปล่า
จริงแล้วมนุษย์กินข้าวจากเป็นข้าวป่าครับข้าวที่ออกไปหาตามป่ามาแล้วก็เริ่มมีการนำข้าวป่าเนี่ยมาเป็นข้าวปลูกทีหลัง
อ๋อ อ๋อ
ค่ะแล้วพอปลูกเป็นข้าวเหนียวแล้วก็ได้กินข้าวเหนียวข้าวเหนียวเสร็จพัฒนาสายพันธุ์ไปรู้สึกว่าข้าวเหนียวนี้เวลาโดนลมแล้วมันแข็งนะ
อื ม อืม
เออนะอยากกินข้าวนิ่มๆอะไรอย่างนี้
อืม
อาจจะมีส่วนครับ
อะไรอาจจะเป็นส่วนนั้นจริงๆเนาะ
ใช่ใช่ใช่เป็นไปได้
อะไรแบบนี้เหมือนกับพอยุคมันเปลี่ยนไปฟันคนเราเนี่ยอย่างเมื่อก่อนยุคหินเขาจะแข็งก็เริ่มอ่อนลงตัวคนเราก็เริ่มเล็กลงหรืออะไรแบบเนี้ย
อืม อืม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 
เออก็เลยต้องกินอะไรนิ่มๆเออนั่นแหละ
อืม อืม
นี่ก็เป็นเหมือนกับเป็นที่รวมเรื่องราวการเกิดสุวรรณภูมิเองและส่วนใหญ่คนที่มาที่นี่คนไทยกับต่างชาติเยอะพอกันไหมคะ
อืม
คนไทยจะเยอะกว่าครับ
เยอะกว่าอืม
อืมอ๋อ
นักเรียนนักศึกษาครับจะเยอะ
อ๋อมีนักเรียนนักศึกษามาด้วยนะฮะ
อืมนักศึกษา และที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วคะ
เปิดมา3 ปีแล้วครับ
3 ปีแล้วอ๋อก็ถือว่ายังเป็นช่วงเวลาที่สั้นอยู่เนาะบางทีชาวต่างชาติเนี่ยก็ยังไม่ค่อยรู้ก็ต้องทำการดึงดูดมาเยอะๆอย่างเราเนี่ย
3 ปี อืม อืม
นะมีเพื่อนต่างชาติไหม
ไม่มีอ่ะ
ดึงมาได้รู้ว่าคนไทยเนี่ยก่อนที่จะสวยหล่อขนาดเนี้ยเป็นยังไง
มีแต่เพื่อน เอ้าก็แอนมีเพื่อนต่างด้าวก็เอามาดิเยอะๆเลย
ก็คิดอยู่เดี๋ยวไปขนก่อนนะเดี๋ยวไปขนก่อนนะ
นะ เออ <laughs> หมายถูกกฎหมายล่ะ แล้วพูดถึงนะฮะ ผมรู้สึกว่าผมเดินผ่านอยู่ที่หนึ่งผมเห็นอะไรบางอย่างเหมือนของที่เมืองสุวรรณภูมิหรือเปล่าไม่รู้นะใช่ป่ะ
อ๋ออันนั้นมีมาตั้งแต่สมัยที่แล้วปะคะ
อ่านี่ ของสุวรรณภูมิวะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นี่ของเราเราจะมามอบให้พี่เขา
ใช่ป่ะนี่คืออะไรอ่ะ อ่าอ๋ออันนี้ก็เป็น
นะ
ผลิตภัณฑ์คอร์เดนะครับจาก P5 ของเรานั่นเองนะครับผม
ใช่ ใช่แล้วต้องขอขอบคุณพี่เอ็ม่ที่พาเรามาแนะนำในต่างๆในวันนี้แต่ว่ายังไม่หมดเพียงแค่นี้
ใช อืม ครับ
นี่คือแค่ส่วน
ส่วนหนึ่งอ่าอืม
เล็กๆแค่นั้นเองเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะพามาเดินกันต่อว่าต่อจากห้องสุวรรณภูมิแล้วมีห้องอะไรอีก
อืม อ่าแน่นอน
เพราะแค่นี้ยังไม่รู้จักหรอกนี่เพิ่งเริ่มต้น
ครับผม
นะเดี๋ยวเราต้องมารู้จักกันต่อแต่ว่า
สัปดาห์นี้เอาคอร์เดกับเดลี่มอลไปทานก่อน
ทานก่อน
อ่าแล้วเดี๋ยว
นะให้พี่เอ็มมาทานก่อนเดี๋ยว
สัปดาห์หน้าไปดูห้องอะไรเดี๋ยวค่อยเอาของมาติดสินบนพี่เขาต่อดีกว่า
อะไรอย่างงี้นะแต่ว่าต่อเสร็จจากนี้
เออ ครับ
พี่กูจะพานี่ไปไหน
ผมจะพาไปร้านอาหารที่ว่าถ้าได้ลิ้มรสแล้วนะฮะ
ต้องติดใจ
โอ้แซบอีลีเดอร์เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ต้องแบบอร่อยมากๆเลยอ่ะ
อะไรแบบนี้นะ
อะไรอย่างนี้
พูดแล้วหิวแล้ว
อืมถ้างั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวจะต้องไปแล้วล่ะค่ะ
ตามผมไปเลยครับ
นะเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ร้านที่พี่กูจะพาไปกันเลยค่ะ
I've got a pain in my heart. I think it's because of you. 'Cause they kicked me out of the forces when I laid a hand on you.